เอาสะดุ้งคือเป็นติ่งๆนั่นนั่นนั่นนี่พี่น้อง แม่งพี่น้องสะดุ้งเป็นติ่งๆพี่น้องเอารถ
ปลารถปลารถปาดปลารถไง
พี่น้องรถ
ปาดปลารถไง
อุ้ย พี่น้องอุ้ยพี่น้องรถโอ้ยบอกว่าอย่าฝ่าพี่น้องเบิ่งแน่
มันสิเหีย
ปาดพี่น้องมันใหญ่เฮียจังได๋ตัวบักใหญ่นึง
เอาว่าเดี๋ยวมันไปออกฟอง
พี่น้องเลยบ่ได้เบิ่งแจ็คพอตเลยโดดดาวๆมาเป็นงู
โอ้ยหลังยกฟอน ปลาขึ้นมาอยู่
โอ้มันยังอ่ะ
คุณโอ้ปลาคอ
<laughs> ปลาคอเข่า
ปลาคอพี่น้อง ปลาคอพี่น้อง
แทนที่จะไปกินนั่นเบ็ดเล่าเด้ แทนที่จะไปกินเบ็ดเจ้าได้ปลาคอเลย เอาก้อนเจ้าเลยตัวหนึ่ง ตัวแรกได้นี่ แล้วแรงแล้วบัดนี้
คนกินแล้ว
ปนสนามหลายๆ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ ห้องน้ำเข้มนะพี่น้องเนาะห้องน้ำเข้มหน่อยแต่ว่ามาค่ำๆเลยพี่น้อง ทีมงานก็เลยไปยกขาแล้ว สะดุ้งออกมากะ2 เส้นพี่น้อง2 เส้นกับ8 ศอก ถ่ายยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพากันมาค่ำป่าแล่นทวนๆอยู่ป่าอีหยัง ป่าแล่นวุ่นๆอยู่พี่น้อง เอาไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อู้ทีมงานยกขาแล้วพี่น้อง คุณครับเอาไปลุ้นนำกันพี่น้อง ถ่ายยาวเลยเนาะพี่น้อง เมืดค่ำล่ะ ปืดป่าคือเป็นบวยบายจังซั่น เป็นตะเข่าบ่ล่ะพี่น้อง เขาอยู่ตะล่ะ ประสูตร ต้องมาทางผีบ่เห็น เป็นตะมาหาใส่เบ็ดปลาคอเถอะครับพี่น้อง คุณเพิ่นมาปักไม้ไว้เบิดแล้วเพิ่น บ่ได้นำเพิ่นดอกเอาทางนี้เดี๋ยวเพิ่นมาใส่แล้วไป
ยัง
มีแต่คนปักหมุดปักไม้ไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างมาเมื่อกี้ ก็เห็นปักหมุดคือกัน ปักไม้ ปลาอีหยังล่ะเพิ่นว่า ไปไทยน้อย
ปลาซิวน้อยปลาขาวโมน
น้ำลงเร็วครับ นี่แหละปลาค่อหลาย เอา โดดออกแซวซาเลย
เอา ว่าหันได้ปลาเค็งไง หรือผลงาน อืม
บ่มาใกล้ดอก ปลาขาวมน
อุ๊ยปลาโหลด
ปลาหยัง
ปลาโหลดปลาโหลด
เอาปลาโหลด
ปลาโหลดพี่น้อง
ค่ำๆแล้วปลาโหลดเด้อพี่น้อง นี่ตัวนี้ไหมขาวมนไหมบ่ โอ้ มาค่ำๆก็ได้ปลาโหลด เดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกก็น่าค่ำๆพี่น้อง
สิจะน้ำแล้วก็ ยันแต่น้ำมันเลิกก่อน เอาใส่อยู่นี่ ขุดลงซะ
เอาก็เอาปลาซุมนั้นออกก่อนโอ้ เดี๋ยวจะมาจับหางปลาโหลดย้อนลงสินี่ หาปลามาหลายปีแล้วยังบ่รู้จัก
อ้าว หาเรื่องกันพี่น้อง
แต่ส่วนมากเหี่ยแต่ส่วนมากอะพี่น้อง ทำใจไว้ เป็นฝูง ขาวจ้าภาพเป็นฝูง
เอาหยุดกับคอ
นั่นเด้ตัวนั้นคือบ่ ปลาขาวมนแหม นี่
มันก็พอแท้เนาะ
ลงเร็วเนาะทางนี้ บ่ใส่ง่ายบ่ครับ
ก็ท่านอยู่ใกล้ครับ
เฮียหยังเฮียปู่
บ่ครับนี่กิเลสครับ
อ๋อ กิริกับปลาคอแล้ว
นี่กิเลสกันใส่ตะเวนบ่ได้ไหมครับ
บ่ครับ
มันเปียง
ใส่ยามมื้อคืนน่ะยามยามใดบัดนี้
แม่นครับใส่ยามคืน
แล้วยามยามมื้อคืนเลย หรือยามยามเช้า
กลับยามคืนครับยามจักสองสามเที่ยวก็
ก็กลับแล้ว
กู้กลับแล้ว
อ๋อ
หาเก็บปลาน้อยทั้งๆซื่อๆหรอกครับ
ปลาอิหยัง
พระเจ้าใส่อั่นดูแล้วนะ
โอ้
ก็เลย
บ่แน่เด้ครับบ่แน่เด้
เก็บกี่เก่าก็เจ้า
นั่นล่ะครับสิได้ปลาใหญ่บ่เสื้อแล้วสิได้ปลาใหญ่ <laughs> โอ้บ่ได้ใส่ไว้เลยติอ๋อนี่ครับ ประสบการณ์ โอ้เพิ่นมาใส่อันนั้นพี่น้องเพิ่นมาใส่เหยื่อ จิ้งหรีดจิหล่อ ใส่ยามมื้อแลงแล้วก็ยามสักสองเที่ยสามเที่ยแล้วก็กู้เมียเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ ตกบวกอุ๊ย นั่นเด้นั่นเด้อู้พี่น้องเข้าสู่บาทเลย
โอ้หลุดออกไป
แต่บ้านนี้บ่ปานใดหลุดออกหมดนั่นน่ะตัวหนึ่งเทิงๆพู้นพู้น ขาวโมน ยกจั่งซี้มันก็ม่วนเดะล่ะมันเข้าตลอด
ปลาบักหน้าใหญ่ ลงแล้วก็
มันลงมันก็สิลงทางนี้ล่ะ สิลงทางใด แต่ว่าแฮ่งจักสิมายามใดเอาแม่นหยังล่ะคืออู้
อืม
ขาวจากภาคมาอีกแล้ว คือไปไทน้อยเต็มเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาแดกล้นโอ่งก็บัดนี้ล่ะยายนาง ถ้าเบิ่งปลาแดกยายนางสิล้นโอ่งพี่น้อง
บอดมันออก ลายไปได้
บ่อนหลายคักซะเนาะพู้นน่ะพู้นน่ะเต็มอยู่
มันอย่างนี้
เอาไปใส่เบิดแล้วบัดนี้ <laughs> มันตัวน้อยโพด
มันหลุดออกเบิด มันตัวน้อย
เดี๋ยวเราใส่ส่ำนี้ล่ะด่าง2เส้นเนาะ เอายังอันนี้เบิ่งมันบ่อนบักหลายเลยเป็นจั่งใดคือบ่อนจั่งซี้คักแท้
ทำมาเนาะบ่ มันบ่คักกว่าเก่า
ปลาบ่อนคักบ่อนแหน่เด้อพี่น้อง เอาคือเป็นจั่งซี้อุ้ยแม่นหยังล่ะโดดออกแซวๆโอ้นั่น
เอา ไม่ต้อง
พี่น้องสงสัยสิเป็นฝูงแน่ๆเลย
เนี่ย
ปลาอิหยัง
อุ๊ยปลาเข็ง
ปลาเข็งจักตัวตัวเดียว
เข็งสบาย
ปลาเข็งปลาสูด แต่ว่าส่วนมากออกเบิด แต่ส่วนมากโดดออกเบิดบ่แม่นโดดออกเบิดดอกรอดพี่น้อง
มันหลอก
อืม
หือ
แต่เขาม่วนอยู่ตัวหนึ่ง นอกนั้นรอดพี่น้อง เขามน
พุ่นน่ะ โอ๊ย ขวัญงาม
เหยื่อจิ้งหรีดว่าติ
แต่เหี่ยกิริใส่กลางวันปลาเข็งมันแหก
ปลาหยังเกาะ
ปลาเข็งมันแหกกลางวัน
ปลาเข็งมันกินอยู่บ่จิ้งหรีด
กิน
เอา
ไป
คันใส่ยามมื้อคืนมันสิได้ฮอดปลาดุกพู้นเดะจิ้งหรีด
โอ้ยแล้วยกก่อน ปลาขึ้นมาอยู่
โอ้แม่นหยังอะ
พุ่นโอ้ปลาข่อ
<laughs> เออปลาข่อเข้าซะ
ปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อพี่น้อง
แทนที่สิไปกินนั่นเบ็ดเราเด้ <laughs> แทนที่สิไปกินเบ็ดเจ้าได้ปลาข่อซิ <laughs> เอาก่อนเจ้าเลยตัวหนึ่ง ตัวแรกเด้นี่ แล้วแรงแล้วบัดนี้
ป่นกินเลย
<laughs> ปนใส่น้ำหลายๆ ของเจ้าใส่บ่รุ่นนี้ดอกเนาะใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ
ส่วนมากกับรุ่นนี้แหละครับ
ส่วนมากก็รุ่นนี้เลยดิ อุ้ย ไปดูเหียซะล่ะ
เหี่ยซะล่ะ โอ๊ยก็อย่าให้จับเถาะ
เอาแล้วนี่เบิ่งก็ได้
เออ
<laughs> ปลาคอให้ตัวมันบ่โดดออกพี่น้อง เอายกมา ได้ปลาคอซะ ได้จักตัวแหน่บุย
อืม
โอ้ปลาขี้เดิด บ่ฮีดอกพี่น้องเอาอย่าเฮ็ดปลาแดก
อันนั้นคือบ่ออก อ้าว
หือ ห้าบ่อน
ลองใจคนนี่แหละ
อุ้ย มันหยังเนาะบัดนี้คือเป็นจั่งซี้
แฮงบ่อน
ตื่นเต้นแท้วะตื่นเต้นแท้วะเป็นตาเข้าวะนี่ เข้าอยู่แล้วล่ะเรื่องเข้า
ฮะฮะฮะโอ้ยพี่น้อง
อู้ยพี่น้อง แฮ่งค่ำๆแฮ่งแล่นดีคักซะ
คุณ โอ้ยคุณน่ะ
ขาวจากภาพพี่น้องเอ้ย
ฟันคอตกแตก อุ้ยหลุด
ว่ามันมาถือรูพอดีบ่
เออ ลงหูพอดีเลย
มันรูมันอยู่นี่เด้พี่น้องรูขาดมัน เราเซอร์เวย์เบิ่งปลาเนาะ มันบ๊วยบ๊ายบ๊วยบ๊ายอุ๊ย ปลาหลดบ่มาอีกแล้วบ่ปลาหลดน่ะ อุ้ย โพงพาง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 
โอ้
โพงพาง ค่ำๆก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็สิขาวจากภาคอ๋อนี่เด้ตัวหนึ่งเอาหนึ่ง ขาวจากภาคเลย ห้องน้ำเค็มเด้อนี่พี่น้องห้องน้ำเค็มน้อยแต่ว่าพุ่นเด้ พุ่นเด้พี่น้องห้องน้ำเค็มพุ่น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 อันนี้เฮาแบบว่าเฮายกแบบว่าอันนี้น้ำท่วมน้ำก็สิไหลลงห้องนี่นะเฮาก็เลยมาเอาเทิงๆคันสิไปยกห้องก็ยกพุ่นไหลลงไปทางล่างพุ่นพี่น้องโอ้ ห้องน้ำเค็มอันนี้เป็นหน้าติดห้องอุ้ยเอาแม่
เนี่ย
ไปยังนั่น จักเหลียว อุ้ยโดดออกอุ้ย อิหยังล่ะพี่น้องใส่ละมีบ่ล่ะอุ้ยอุ้ยดีแท้ เย้ยหันได้เข้าอยู่เฮ็ดจั่งใดมันคือโดดออกเบิดแล้ว
ปลาเข็ง มันอาจจะลืมไปทางอื่น มันบ่มีมันก็
นี่เราสิเริ่มใส่แล้ว เอาใส่ มันหมาน เอาสะดุ้งคือเป็นติ่งๆนั่นนั่นนั่นแม่พี่น้อง แม่พี่น้องสะดุ้งเป็นติ่งๆพี่น้องเอารถ
อุ้ยปลารถปลารถปาดปลารถไง
พี่น้องรถ
ปาดปลารถไง
อุ้ยพี่น้องอุ้ยพี่น้องรถโอ้ยบอกว่าอย่าฝ่าให้พี่น้องเบิ่งแน่
มันสิเหี่ย
ปาดพี่น้องมันใหญ่เฮียจังได๋ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาว่าเดี๋ยวมันไปออกฟอง
พี่น้องเลยบ่ได้เบิ่งแจ็คพอตเลยโดดดาวๆว่ามันงู เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งจังซี่ล่ะซั่น ว่ามันงูอีหลีเด้นี่รถ มันบ่อนๆนี่ปลาหลดติบ่แม่นดอกนะ
โอ้ยบ้าปลาบด
ปลาหลดบ่บ่อนเด้เนาะ อ๋อ เฮียมานี่อู้พี่น้องอุ้ยเอาแม่เอาแม่นี่แม่พี่เดียวเดียว
อิหยัง
เอาไม่ยังพี่น้องก็เป็นตื่นแท้ คำเฮงยกบ่ได้อยู่
โอ้ยมันไปทางอื่น
เอาบ่ โอ้ยอีหยังบัดนี้ นี่แม่มันบ่อนอยู่นี่หนึ่งดี
<laughs> มันไปทางอื่นไปทางอื่น
โอ้ยอีหยังวะ
มันวีเลย
เอา มาปลาลด
อ้าปลาหลดใหญ่
ว่ามันงูที่แรกนะ นี่เราเริ่มใส่แล้ว เอามันพี่ คำละเด้บัดนี้เห็นบ่พี่น้องผมบอกแล้วผมมาคำ พากันมาคำแต่ว่าก็บ่ อุ๊ยก็ว่าก็เกินคาดอยู่อุ๊ยอุ๊ย พี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้
เป็นฝูงเป็นฝูง
เขาตอกแตกมาใส่บุนี่ตก
โอ้นี่เฮ็ดปลาแดกแซ่บ อ้าย
ปลาแดกสีก
ไว้แต่ฉีก <laughs> เอาไว้แต่ฉีก
ย่านางเอิ้นปลาแดกสีก เหี้ย
เฮ้ย มาเอียใส่
<laughs> เฮาคนบ่กินปลาแดก
ใหญ่ปานนี้ก็ญ้อนปลาแดกนั่นล่ะ
ก็กินอยู่ปลาแดกสุกปลาแดกสีกบ่นี่บ่เอาบ่ กินอยู่เด้อพี่น้องปลาแดกเอามาหมกแซ่บๆแล้วกินอยู่ ปลามันคือบ่อนคักแท้ ยังไงพี่น้องได้เห็นนำเด้อเบิ่ง ถ่ายไปก็สิเห็นบ่ล่ะมันบ่อนบุบบับบุบบับอยู่พี่น้อง บ่เห็นคือเก่า มาอีกแน่ปลาโลดเอ้า
บ่อนใส่สะดุ้งเลย
เออ มาอีกแน่ปลาโลดนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสมอยู่สมกับบ่อนอยู่อันนี้
ใส่ อ๋อ
เอาคือบ่จากภาค ก็ได้แน่อยู่ล่ะ4-5 ตัวอยู่เดี๋ยว2ตัวน่ะมาแน่นั่น
ปลาขาวล้วนๆ
ข้าวมูลล้วนๆเลยพี่น้อง คนมันยกสะดุ้งนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดมือก็ยกเสื้อโลด เป็นคนมันหวา
โอ้ มันก็บ่กล้ามามันรู้เราอยู่นี่
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ จากผ้าอีกแล้ว บ่ปานใดว่ะ <laughs> บ่ปานใดเด้นี่ 4-5 ตัวอยู่คันบ่ปานใดก็ได้
ปลาบักนาใหญ่อยู่ไสน้อมาเถอะแม่
คือสิได้คำๆ พี่น้องคือสิบ่ได้เห็นนำดอก พู้นแหมเบิ่งน้ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำเต็มเลย ถ้ามันปลาหยังเป็นปลาหยังแล้วนี่เนาะ
เนี่ย เนี่ย
นางฟ้ามาอีกแล้ว นางฟ้าตกสวรรค์
ขากับแก่ไปแล้วนะ
โอ้ยมืดลงมืดลง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิบ่เห็นหุ่งแล้วล่ะ อิหยังล่ะ อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่ บ่แม่นนางฟ้า
โอ้
<laughs> นางฟ้ามาเป็นฝูงซื่อ
แต่ว่าอยู่สะดุ้งคือดิ้นแรง
นี่สองตัวเดียวนี่
อ๋อ
อ๋อปล่อยไป เข้าดีเลยเหรอพี่น้อง
โอ้ย
อิหยังล่ะโดดออก
จัก แต่ว่าปลามันโตบ่ค่อยใหญ่เนาะ สิใหญ่ก็ใหญ่
เข้าสู่บาท
สิใหญ่ก็บ่ใหญ่สิน้อยก็น้อย คนซื่อ
เออบ่ได้หีปานนั้น ปลาหยังมาเข้าเอาเบิดล่ะ
อู้พู้นน่ะ
ปลาหยัง
อู้พู้น มันสิกินปลาน้อยปลาหยัง
ก็สูตรเท่านั้นแหล้วกินปลาน้อย บ่มีบาดพลาดอะพี่น้องเอ้ย แต่บ่เห็นปลาสร้อยเนาะปลาสร้อยบ่มาอยู่จั่งซี้ดอกมั้งอ๋อจั่งใด
เห็นอยู่ช่วง
ปลาสร้อยน้อยนะ
อืม แต่ว่าช่วงหลังหลังมานี้เด้อ มันมาแหน่อยู่
มาแหน่อยู่ติ
อืม
เอาคือหลายแท้ พู้นน่ะพี่น้อง ปลามันปลาติดอันมองติดด่างจากภาคอยู่แหม พู้นแหมพี่น้องเป็น10พู้นใด ปลาขาวมน เข้าสู่บาท บ่มีพลาด
อืม บ่วนไปสิลูก
เข้าแล้วมั้ง โพงพางโพงพางสนางโยง นั่นเริ่มมาแล้วนั่น
เออปลาเข็งอีหลีพี่น้อง
เฮ้ย ปลากระแยงก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเว้ย ทำแล้วเด้อพี่น้องเอาอีกบาทหนึ่ง มืด เดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวสิมายกให้ใหม่เบิ่งใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาแต่เว้นๆให้อยู่ดอกแต่ว่ามันจังได้ระยะน้ำบกเด้ มาแต่เว้นน้ำเห็นขอๆติ
น้ำขาด น้ำขาดนี่ก็บุ้มเลย โอ้ยปลาเข็งสี่ตัวแล้วปนอี
คนใส่น้ำหลายๆนะ
คนเสียปลาคอ
เอาอีกบาทหนึ่ง โพงพางสนางโยง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ปลากระแยง
ปลากระแยงอีกแล้ว
พี่น้องปลากระแยงมาเรื่อยๆ <laughs> พี่น้องเริ่มสู่ภาวะแล้วผมบอกแล้วคนค่ำๆมันสิมีปลานี่มาเรื่อยๆ พวกปลาเนื้ออ่อนเนื้ออันนี่ เอาโอเคพี่น้อง ม่วนอยู่ม่วนอยู่ขอสุบาทเลยพี่น้อง
ปลากระแยง
ครับพี่น้อง กาดเข้าเรื่อยๆเลยเด้พี่น้องแต่ว่าติดอย่างเดียวว่ามันมาพากันมาค่ำอ่ะแม่พี่น้อง เข้าสู่บาท <laughs> ด่าง2เส้นแต่ว่ากับปลากับหางเทียกับตัวน้อยก็หลุดแน่เนาะพี่น้องเนาะ กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย เดี๋ยวให้เบิ่งหมอสุดท้าย เขาบ่บุ
อืม โอ้ย
สายลายสายลายตั้งหลางอยู่ กุ้งบ่นั่นเอากุ้งในนั่นกุ้งบ่แง่เลยนั่นเห็นกุ้งบ่นั่น
ใส่เลย
กุ้งเอาในนั้นอยู่มือนั่นเอาอยู่ด่างนั่น
ใส่อ๋อ
พี่มาทางสิละ ยอดกุ้งพี่น้อง
คือ ถ้าหอดจางสองเส้นสิ
เอาโอเค พูนพี่น้องเพิ่นมาใส่ผ้าด่างผ้าแยง พูนเพิ่นมาเตรียมตัวแล้ว